คิว แอนด์ เอ การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ อี พี สามสิบเก้า ปัจจุบันหน่วยงานของรัฐสามารถกำหนดแบบสัญญาจ้างได้เองหรือไม่ ทำสัญญาตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสาม กำหนดไว้ดังนี้ หนึ่ง การทำสัญญาต้องทำตามแบบที่คณะกรรมการนโยบายกำหนด โดยความเห็นชอบของสำนักงานอัยการสูงสุด ทั้งนี้แบบสัญญานั้นต้องให้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาด้วย สอง ถ้าจำเป็นต้องมีข้อความหรือรายการแตกต่างจากแบบที่กำหนด และไม่ทำให้หน่วยงานของรัฐเสียเปรียบ ให้กระทำได้ สาม กรณีไม่ทำตามแบบและจำเป็นต้องร่างสัญญาขึ้นมาใหม่ ต้องส่งให้สำนักงานอัยการสูงสุดให้ความเห็นชอบก่อน เว้นแต่การทำสัญญาตามแบบที่สำนักงานอัยการสูงสุดให้ความเห็นชอบมาแล้วให้กระทำได้ และ สี่ กรณีจำเป็นต้องทำเป็นภาษาต่างประเทศให้ทำเป็นภาษาอังกฤษ และต้องจัดทำสรุปสาระสำคัญเป็นภาษาไทย เว้นแต่ทำสัญญาตามแบบที่คณะกรรมการนโยบายกำหนด ดังนั้นหน่วยงานของรัฐต้องใช้แบบสัญญาที่คณะกรรมการนโยบายกำหนดในการทำสัญญา ซึ่งปัจจุบันมีจำนวน สิบห้า สัญญา รายละเอียดตาม คิว อาร์ Code
สำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหารยินดีให้บริการ อี พี ต่อไปเราจะมาไขข้อข้องใจเรื่องอะไร อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องทางในการติดตามข้อมูลข่าวสาร และช่องทางการติดต่อสำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหาร มีหลายช่องทางตามที่ปรากฏบนหน้าจอ